กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็พบกันเป็นประจำ สัปดาห์ละ5วันนะครับ ศึกแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าสนุกสนานนะครับเต็มไปด้วยคุณภาพมูรินโญ่เขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเป็นเกมที่ไม่มีคุณภาพสักเท่าไหร่นั้นเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยพลาดกันเยอะคือจ่ายบอลเสียนะฮะถูกตัดบอลถูกฉกบอลจ่ายบอลเสียง่ายๆเขาในมุมมองของโค้ชเขามองว่าไม่มีคุณภาพแต่ในมุมมองของท่านผู้ชมทางบ้านอย่างผมเนี่ยมองว่ามันมีคุณภาพนะเพราะว่ามันสู้กันด้วยทั้งเรื่องของเทคนิคการเล่นนะครับความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นนะครับเชื่อเฉือนกันเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของแท็กติกเรื่องของการวางกลยุทธ์เจอร์เก้นคล็อปก็วางเกม pressing แบบโคตรพ่อโคตรแม่ pressing เลยอันนี้ต้องยอมรับว่าโอ้โหเกิดมาไม่เคยเห็นทีมไหนที่ pressing ได้รวดเร็วและรอบทิศทางขนาดนี้เล่นเอาแมนยูเนี่ยทำเกมไม่ได้เลยนะครับในขณะที่โชเซ่มูรินโญ่ก็โชว์กึ๋นในการ พลิกแพลงแก้ไขสถานการณ์นะเห็นไหมแก้เกมมี แผน1แผน2แผน1ไม่สำเร็จมาแผน2แผน2ไม่สำเร็จมาแผน3จนกระทั่ง ประสบความสำเร็จในการวางในการแก้เกมในการวางหมากอะไรก็ตามแต่ไปนะครับสุดท้ายเกมก็เสมอกันไปแบบ เขาเรียกอะไร บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นแล้วกันนะ <laughs> ส่วนใครจะขุ่นใครจะช้ำอันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันมีนะครับมีคนถามผมมามากมายเลย2ข้อนะมีคำถามอยู่2ข้อ ข้อแรก เขาถามว่าตอนที่พี่บูดู ถ่ายทอดสดแมนยูกับลิเวอร์พูลอยู่เนี่ยจังหวะที่ปอนป็อกบา ทำแฮนด์บอล พี่บูทำยังไง อ่ะเดี๋ยวเราจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับจังหวะนั้นก็เปิดเตะมุมมาใช่ไหม ปุ๊บปุ๊บ โอ้โหไอ้ควายไอ้ห่าไอ้สัตว์ไอ้ไมเคิลโอลิเวอร์พูลไอ้เหี้ยมึงจ้องจะให้จุดโทษเลยนะป็อกบามันไม่เห็นมันเนี่ยมันขึ้นมามันไม่ได้ตั้งใจแฮนด์บอล นี่ครับ อันนี้ปฏิกิริยาแรกหลังจากที่เห็นป็อกบาทำแฮนด์บอลคือเราเด็กผีไงฮะแล้วก็ คือถามว่าแฮนด์ไหมนี่มันไม่ต้องถามหรอกมัน 1,000,000%นะคือมันชัดเจนมากมันแฮนด์ถ้าแฮนด์บอลก็จุดโทษก็ถูกต้องนะครับแต่ถ้าผู้ตัดสินเนี่ยแหมคิดนิดนึงมึงเป่าอยู่ที่ไหนเป่าแหมเป่าอยู่โอลด์แทรฟฟอร์ดมึงก็ค่อยๆเจ้าบ้านว่าบ้างก็ได้ไม่มีใครด่าพ่อแม่มึงหรอกนะคือป็อกบาไม่ได้ตั้งใจคือมันขึ้นไป แล้วมันลงมาเนี่ยแขนขามันกลางมั่วซั่วมันโดยที่มันมองไม่เห็นบอลนะคือแบบขึ้นถามจริงอะเวลาคนขึ้นหม่งใครขึ้นอย่างนี้วะ ใครขึ้นอีกไม่มีมันก็ต้องแบบเอาแขนขึ้นไปมั่งอะไรมันก็ต้องเอาแขนขึ้นมาช่วยทรงตัวช่วยอะไรเงี้ยมันไม่ตั้งใจนะครับแกล้งเอาหูไปนาเอาตาไปไล่แกล้งตาถั่วบ้างก็ไม่ได้แหมเจ็บใจจริงเลยแต่ก็ยอมรับว่ามันเป็นจุดโทษจริงๆนะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่หนึ่ง ส่วนเหตุการณ์ที่สองเขาบอกว่าตอนที่ สลาตันอิบราฮิโมวิชตีเสมอให้แมนยูนี้พี่บู อยู่ในอาการแบบไหน ใครหลายคนคงเห็นคลิปแล้วนะคลิปของ ริโอเฟอร์ดินานด์ ผมก็คล้ายๆกันดูอยู่คนเดียวเวลาดูแมนยูเจอลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ค่อยอยู่ไม่ชอบอยู่กับใคร ไม่ค่อยชอบอยู่กับคนอื่นถ้าไม่ได้ไปทำงานนะถ้าวันนี้ไม่มีใครมาจ้างถ้าไม่มีการจัดงานกันผมก็ ดูอยู่บ้านคนเดียวเพื่อที่จะดูแบบมีสมาธิดูแล้วจะได้เอามา วิเคราะห์วิจารณ์หลังเกมได้โอ้โหจังหวะนั้นน่ะ รูนี่เปิดเข้าไปก่อนปุ๊บเฟลานี่มงนะครับมงแบบเช็ดๆย้อยๆ ลูกไปชนเสา แทนที่จะเด้งออกหรือเด้งไปเข้าทางลิเวอร์พูลดันเด้งมาเข้าทางของมาเลเซียเปิดกลับมาแล้วก็เป็น อิบราเนี่ยมงเข้าไป คือมันมีสองจังหวะไงก็ตอนแรกก็แบบนั่งอยู่เงี้ยแล้วก็ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยโอ้โหได้เฮียเอาอีกนี่อาการแบบนี้ไม่ถึงเฟอร์ดินานด์นี่แบบเฮ้ย อะไรอย่างนี้เลยนะผมไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ขอบคุณ Vegas 24 HR เว็บกีฬาที่มั่นคงและกำลังมาแรงครับ